สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นช่องใหม่นะคะ ในตึกร้างงามวงวาน พี่ ชื่อพี่อ้อ จริงๆแล้วคนในวงการโฆษณาทำหนังหรือซีรีส์ ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าจริงๆ ตั้งแต่ยุคที่พี่ทำหนังเรื่องชัตเตอร์เนี่ย ก็จะถูกเรียกว่าป้าอ้อ เนาะ เป็นป้า แต่ถ้าคนในยุคนี้ก็จะเรียกว่าพี่อ้อบ้าง ครูอ้อบ้าง นะคะ น้องแบงค์ชวนมาทำช่อง เพราะว่า ชอบเรื่องผีของน้องแบงค์ แล้วน้องแบงค์ก็อยู่ที่บ้านที่ตึกร้างเพียงลำพัง แปลกประหลาดมาก เป็นคนที่อยู่ในตึกร้างก็ได้ ซึ่งพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อ๋อ มันมีคนอยู่ในตึกร้างก็ได้ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย
คือ
อ่า
คือคือคืออย่างอารมณ์แบบตอนตอนตอนนั้นไงพี่ที่แบบคือมันคือมันมาจากโควิดเลยนะช่วงโควิดนะอารมณ์แบบจริงๆอะก่อนหน้าโควิดอะมันผมเชื่อว่าคนในวงการที่ทำงาน
ใช่
มันไม่มีใครแบบมันส่วนน้อยพี่ที่คิดว่าจะมาทำ YouTube ทำ Channel อะไรเงี้ยคือแบบเราทำส่วนใหญ่ทำทำทำเป็นหนังเป็นโฆษณาเป็นอะไรเงี้ยแล้วทีนี้พอมาช่วงโควิดปุ๊บ
ใช่
แล้วเราก็เออเริ่มหาเริ่มทำอะไรจากสิ่งที่มันใกล้ตัว
โหย้อนไปนะ <laughs> ย้อนกลับไปยุคชัตเตอร์เลยเนาะ
กี่กี่กี่ปียี่สิบปีได้ไหม
น่าจะได้นะ น่าจะได้ น่าจะได้เลยแหละ เพราะตอนนั้นอนันดาเพิ่งอายุยี่สิบนะ ตอนที่เล่นน่ะ ก็ยี่สิบปีแหละ ไม่ถึงยี่สิบปี สิบ สิบกว่า อ่ะ คือ ตัว พี่เนี่ยเป็นคนที่ ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าจะต้อง เจอประสบการณ์หลอนๆเนี่ยบ่อยมาก แล้วพี่เป็นคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับ หนังผีอ่ะ คือพี่ชอบหนังผีมากอ่ะ ถือว่าเป็น ถ้าใครบอกว่า เฮ้ย ทำหนังผีทำไม พี่จะบอกว่า เออ กูเนี่ยแหละ เป็นคนที่จะทำหนังผี จะทำไปจนแก่เฒ่าเลย ชอบมาก มัน มันเหมือนกับ เราได้อยู่กับความกลัว เราได้เห็นสิ่งที่มันน่ากลัวแล้ว อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เหรอวะ ความกลัวมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ ชัตเตอร์เนี่ยมันเป็นหนึ่งในหนังที่พูดเลยว่า มันน่ากลัวจริงๆนะ ไอ้ตอนที่ถ่ายในเฟรมนั้นน่ะ มันมีบางเฟรมที่เราไม่ได้ใช้ในหนัง แต่ถ้าใครมีวิดีโอใน เอ่อ director version เราจะเห็น delete scene น่ะ มันจะมีหลายซีนที่ มันหลอนมาก หลอนกว่าในนั้นในที่เราเห็นในหนังเยอะ แต่คราวนี้ในแง่ของเทคนิคพิเศษเนี่ยทำมาได้ใกล้เคียงกับ สิ่งที่ พวกพี่คิดว่า มันน่าจะเกิดขึ้นได้จริงๆ คือ อ่ะพูดถึงเรื่องผีขี่คอก่อนละกัน อ่า อันนี้ การที่ อืมมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นตอนที่เราคุยกับโต้งกับโอแล้วก็ คุยกันเรื่องว่า เราเคยเจอผีอะไรกันบ้างเนี่ย มีหลายฉากที่เป็นฉากที่ พี่คิดว่าทุกคนคงจะจดจำอย่างเช่นผีที่อยู่ข้างกระจกผีที่ อยู่บนคอของพระเอกหรือแม้กระทั่งการ ที่มีผีวิ่งตามรถอันเนี้ยหลายคนก็คงจะเป็นภาพภาพจำของมันนะเนาะ มันมาจาก ความหลอนล้วนๆที่พวกเรารู้สึกว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้จริง ซึ่งบางเหตุการณ์อันนี้พี่บอกเลยว่า เอ่อ มันใกล้เคียงกับความจริงมากๆเลยล่ะ อืมแต่ถ้าถามว่ามันมีอะไรที่เป็นประสบการณ์ผีในกองถ่ายไหมเนี่ย มัน มันมีแค่วันเดียวที่อิมบอกกับพี่ว่าป้าอ้อเดี๋ยว ป้าอ้อเราย้ายลงไปข้างล่างกันเถอะเพราะว่าตรงเนี้ยเขาไม่ให้อยู่ อ่ะพี่ก็บอกอ้าวเหรอ ตอนนั้นนี่เราไปถ่ายอยู่ที่ตึกตึกหนึ่งเรา set up เป็นโรงแรมเป็นฉากโรงแรมนะและก็เดี๋ยวจะมีอิมถือถาด ปลา ปลาปีศาจอยู่ในมือ อันนี้จำไม่ได้ว่าอยู่ใน delete scene มั้งเออ ขณะที่เราถ่ายอันเนี้ยอิมมาบอกพี่ว่าให้ลงไปข้างล่างเพราะว่าเขาไม่ให้เขาไม่ให้อยู่ตรงเนี้ย ตอนนั้นนี่บนชั้นเนี่ยมีแค่อิมกับพี่ซึ่งอิม มันเพลียมากจากการถ่ายอ่ะมันก็เลย นอนแล้วก็นอนขวางทางเดินเนี่ยนอนตัวขวางทางอยู่แล้วพี่ก็จะอยู่ กับเขา อ่านั่งอยู่ข้างๆเพราะ อ่ากองเนี่ยไปถ่ายอนันดาวิ่งตรงบันไดหนีไฟกันที่วิ่งวนวิ่งวนแล้วกล้องมันจะ rotate แบบว่า non stop อะนะ พี่ก็ลงไปกับอิม โดยที่ไม่ได้ถามว่าใครอะที่บอกว่าเขาว่าไม่ให้อยู่ แล้วพอลงมาถึงข้างล่าง พี่ก็บอกกับทีมงานว่าเออเนี่ยข้างบนเนี่ยเขาไม่ให้อยู่แล้วนะเขาให้ย้ายลงมาข้างล่างทีมเสื้อผ้าก็จะไปขยับ ทีม location ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วใครบอกว่าไม่ให้อยู่ เราก็เลยถามเราก็เลยถามอิมว่าเอออิมใครเขาบอกไม่ให้อยู่อ่ะอิมมันก็บอกว่าก็มีคนบอกอิมอ่ะว่าให้ออกไปให้ลงไปได้แล้วให้ออกไปได้แล้วไม่ให้อยู่ซึ่งตอนนั้นอิมหลับตา
อุ้ยแล้วแล้วแสแสดงว่าแกนี่มีเซนส์มีอะไรมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะใช่ไหม
ก็
ด้วย
ก็บอกถูกเพราะอิมอ่ะมันนอนอยู่นึกออกไหมอิมมันหลับตาแล้วได้ยินเสียงคนบอกว่าออกไปจากตรงนี้ได้แล้วนะ ไม่ให้อยู่ แต่คนที่อยู่ตรงนั้นก็มีอิมกับพี่ซึ่งห่างกันประมาณสัก ห้าเมตรได้คือไม่ได้นั่งใกล้กันนะอยู่กันห้าห่างห่างกันเนี่ยแหละ อืม ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีคนเดินมาบอกอิมจริงๆหรือ อิมได้ยิน จากใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยจ้ะอันนี้ก็เป็นสิ่งเดียวที่ ที่เอ่อ พี่ได้ยินกับตัวเองนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรก็จะก็จะหลอนกันเองเพราะฉากมันน่ากลัว <laughs> ถ่ายๆก็หลอนกันเองไอ้เหี้ยตกใจอะไรเงี้ย มีฉากน่ากลัวหลายฉากค่ะในชัตเตอร์ถือว่าแบบเป็นประสบการณ์การถ่ายหนังผีที่แบบดีมากอะสนุกมากแล้วก็น่ากลัวมาก ด้วยอืม เชื่อว่าผีมีจริงไหมอะเหรอ
ใช่ใช่
เออ ผีมีจริงไหมพี่เชื่อว่ามีจริง พี่เชื่อจริงๆนะว่าว่าผีมีอยู่จริง โลกคู่ขนานวิญญาณ มีอยู่จริงแต่ การที่เราจะสัมผัสเขาได้อะ มันน่าจะไม่ง่ายนะคือมันเหมือนกับว่า อย่างที่พี่ได้ยินหรือได้อ่านมาก็คือคนเรามันต้องมี หนึ่งคือเป็นคนที่ ปฏิบัติ สมาธิจนถึงขั้นสูงพอที่จะ ไปสัมผัสสิ่งที่ เหนือกว่าคนทั่วไปปกติสัมผัสได้อะนะ หรือคนที่ มี sixth sense อ่าหรือคนที่มันต้องมีอะไรต้องเป็นคนพิเศษอ่ะเออ มันถึงจะไปเจอพวกเขาได้ เพราะพี่ว่ามันเป็นโลกที่มันเหมือนกับ เราไม่มีทางเห็นท้ายทอยตัวเองถ้าไม่ส่องกระจก แต่เรารู้ว่าท้ายทอยมีอยู่จริงอ่ะ อืมพี่คิดว่าผีกับพี่เป็นแบบนั้นแหละ เอ่อเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงเหรอ อ่าเป็นเหตุการณ์ที่เมื่อก่อนเนี่ยพี่อยู่ที่เกาะเสม็ดเนาะทำร้านอาหารอยู่ที่เกาะเสม็ด คือมันอาจจะ เกิดจากว่าพี่เครียดหรือเอออาจจะเกิดกับ อะไรหลายอย่างพี่ก็ไม่รู้อะนะว่า มันเกิดจากภาวะอะไรแต่ก่อนหน้าที่จะเจอเหตุการณ์เนี้ยอ่ะ พี่เล่าย้อนไปว่ามีคนงานเขาเป็นคนต่างจังหวัดหรือเป็นคนต่างด้าวพี่ไม่แน่ใจช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงฤดูฝน ที่ร้านของทุกคนที่หน้าหาดเนี่ยก็จะปิดร้านก็เพราะลูกค้ามันน้อยก็จะปิดร้านหรือไม่ก็จะปล่อยคนงานกลับบ้านแล้วก็เจ้าของร้านก็จะทำกันเองคราวนี้ก็มีคนงานคนเนี้ย ก็เดินถาม ได้ยินว่าถามมาตั้งแต่ต้นหาดแสงเทียนละจนมาถึง เขาก็ถามหางานมาเรื่อยๆจนมาถึงพี่เนี่ยแหละเขาก็ถามว่ามีงานให้เขาทำไหม พี่ก็เลยบอกเขาว่าขอโทษคือ ฤดูเนี้ยมันไม่มีงานจริงๆนี่พี่ก็เพิ่งปล่อยให้ลูกน้องลูกจ้างเนี่ยเขาได้พักแล้วก็เหลือเฝ้าร้านกันสองคนเนี่ยเจ้าของร้านมันไม่มีงานอะไรเลย เขาก็เลยบอกว่าเออเขาตกงานแต่เขาไม่อยากกลับบ้าน เขาอยากจะหางานทำให้ได้เขา งานอะไรก็ได้เขาทำได้หมดเราก็บอกว่าเราก็ไม่มีเงินจ้างจริงอ่ะคือตอนนั้นพอร้านพี่อ่ะมันมันเจอภาวะขาดทุนด้วยแหละถ้าถ้ามันมีทุนอ่ะมันจ้างเขาอาจจะแบบอ่ะคุณวันละร้อยได้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังจ้างไม่ได้เลยอ่ะตอนนั้นอ่ะเหมือนเหมือนตอนเนี้ยอ่ะเหมือนสภาพโควิดตอนเนี้ยแหละที่ที่ทุกคนตกงานอ่ะแล้วร้านมันเปิดก็ไม่มีใครมามันไม่รู้เปิดให้ใครแล้วแต่เราก็ยังต้องใช้เงินในการที่จะรันอาหารเราก็เลยชวนเขากินข้าวว่ากินข้าวกินข้าวก่อนไหมแล้วค่อยเดินต่อจำได้ว่าเขาบอกเขาไม่กินนะแล้วเขาก็เดินเดินต่อไปเดินไปหาดถัดไปแล้วก็คืนนั้นเนี่ยฝนมันตกเพราะมันเป็นช่วงพายุเข้าเกาะเสม็ดตอนรุ่งเช้ามาสักสิบโมงคือพี่ตื่นมาเปิดร้านประมาณแปดโมงมันไม่มีคนลูกค้าอยู่แล้วแหละแต่ก็ต้องเปิดแล้วก็มีคนในเกาะเดินมาบอกบอกว่าพี่พี่หลังกอไผ่เนินเขาหลังร้านพี่อ่ะมีคนผูกคอตายอะพี่ไม่ไปดูหน่อยเหรอคือตอนนั้นมันใจแป้วเลยนะว่าขออย่าให้เป็นคนนั้นเลยอ่ะคืออย่าให้เป็นเขาอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าเออเราผิดเราก็เลยไม่ยอมไปดูเพราะเรากลัวกลัวว่าจะเป็นคือพี่กลัวว่าจะเป็นคนคนนั้นจริงๆแล้วจนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็เอาศพคนที่ผูกคอลงมาแล้วก็เอามาคลุมร่างแล้วก็รอมูลนิธิเขามารับศพแล้วคนที่ไปดูอ่ะก็มาบอกพี่ว่าเขาก็คือคนที่มาเดินหางานที่หาดเราเนี่ยแหละตอนนั้นแม่งโคตรรู้สึกแย่คือรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆเลยนะคือมันเหมือนแบบเราเป็นคนฆ่าเขาอะคือทำไมเราช่วยเขาไม่ได้วะคือเราทำไมไม่รู้เลยว่าเขาจนตรอกถึงขนาดที่แบบมันไม่มีที่ไปขนาดต้องฆ่าตัวตายคือมันเสียใจมากแล้วก็บอกกับตัวเองว่ากูทำอะไรลงไปทำไมกูไม่ช่วยเขาวันทั้งวันเลยคือมันไม่มีกระจิกกระใจจะทำอะไรก็นึกถึงหน้าเขาตอนที่เขาพูดนึกถึงเสียงเขานึกถึงความหดหู่ของเขาแล้วเราก็ได้แต่ด่าตัวเองอะว่าแบบเฮ้ยทำไมมันเครียดขนาดนี้วะแค่ช่วยคนคนหนึ่งก็ทำไม่ได้ตอนกลางคืนคราวนี้ก็นอนในห้องพักคนงานเนาะเพราะว่าบังเอิญมีลูกค้าอยากจะนอนห้องพักที่พี่จริงๆมันเป็นห้องพักของพี่แล้วถ้ามีลูกค้าอยากจะนอนอ่ะพี่ก็จะย้ายจากห้องของตัวเองเนี่ยแล้วก็เคลียร์ห้องแล้วก็เปิดให้พัก พี่ก็ไปนอนกับลูกจ้าง แต่ลูกจ้างก็ไม่อยู่ ก็มีแค่พี่กับแฟนนอนอยู่ที่ห้อง คราวนี้ก็มีเสียงเอาไม้เนี่ยขูดรอบๆห้อง เป็นไม้ที่นึกถึง ถ้าคุณเอาไม้กระถินหรือเศษไม้เนี่ย แล้วกรีดไปตามกำแพงเนี่ย วนไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเป็นเสียงลากยาวแกลแกลกอย่างเงี้ย อยู่อย่างนั้นน่ะประมาณสองสามรอบ ก็ได้ยินเสียงขูดอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเออฝนมันตกมั้ง เออ เอ่อ อาจจะเป็นทางมะพร้าว อาจจะเป็นนั่นนู่นนี่มาขูด แต่คราวเนี้ย มันไม่ได้ขูดหลังคาไง มันขูดกำแพงที่เรานอน จนเราก็ลุกขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่า หรือคือผีของเขา คือพี่คิดอย่างนั้นนะ หรือคือเขานั่นแหละ คราวนี้ตามหลักสูตรหนังผีแล้วเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงเนี่ย ทุกคนก็จะถามว่า แล้วมึงจะไปดูทำไมใช่ไหม แบงค์เคยคิดงั้นปะ
ใช่ใช่คือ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 ผมว่าคือถ้าเราคิดแล้วอะว่ามันเป็นผีอะคือเราก็จะไม่ขึ้นไปใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหนังผีอะแม่งจะไป
อ่า อ่า ชีวิตจริงของพี่เนี่ย กูเดินออกไปว่ะ เดินออกไปเลย เพื่อจะไปขอโทษเขา คือตอนนั้นน่ะ มันเลยจุดคำว่ากลัว มันเลยไปแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่าถ้าเป็นเขาอ่ะ เราจะได้ขอโทษ ก็เดินออกไป เดินออกไปเลยนะ แล้วก็ไปเดินหารอบๆบ้านนี่แหละ ไม่มี ไม่มีใคร ไม่มีแม้กระทั่งเงาดำ สิ่งแวบวับ เงาวุบวืบ เงาวุ้นวุ้น ไม่มีอะไรเลย ก็เป็นบรรยากาศปกติ มีลมพัดโกรกของฝนใกล้ตก แค่นั้น พี่ก็กลับเข้ามา เพราะสงสัยเป็นเพราะพี่ พี่ก็บอกกับตัวเองว่าสงสัยเป็นเพราะพี่คิดเรื่องของเขามากเกินไป พี่ก็เลยเอาไปอุปทานว่าตัวเองอะนึกถึงเขาแล้วเขาจะมา คืนที่หนึ่งผ่านไป คืนที่สอง คราวนี้มาอีก เป็นเสียงขูดอีก ก็ขูดอย่างเงี้ยอีก ในเวลาเดียวกันนั้นอีก เวลาเดิมเลย ประมาณช่วงที่พี่ดูนาฬิกาเนี่ย ก็คือเป็นช่วงคืนแรกเนี่ย มันเริ่มประมาณตีหนึ่งสิบห้า คืนที่สองเนี่ย ประมาณตีหนึ่งครึ่ง คราวเนี้ยพี่ก็ปลุกแฟนพี่ขึ้นมาว่าได้ยินเสียงขูดใช่ไหม เขาก็บอกว่าได้ยิน เขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นหมามาเกากำแพงหรืออาจจะเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้อย่าไปสนใจเลยเราก็เลยบอกว่าไม่สนใจไม่ได้หรอกเพราะมันมีเสียงเนี้ยตั้งแต่เมื่อคืนเขาก็เลยถามว่าแล้วจะยังไงจะออกไปดูเหรอเราก็เลยบอกว่าเมื่อคืนก็ออกไปมาแล้วเขาก็ด่านะว่าเฮ้ยทำอย่างนั้นมันอันตรายนะแล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่ผีอ่ะแล้วเกิดมันเป็นคนน่ะแล้วเกิดมันจะทุบเราล่ะเขาลวงให้เราออกไปจะทำยังไงเราก็เลยบอกเออนั่นน่ะสิลืมคิดข้อนี้ไปแล้วเราก็เลยถามพี่พี่คนที่เป็นแฟนเรานะว่าแล้วเราจะเอาไงกันดีเนี่ยยังเดินขูดอยู่เลยเขาก็เลยบอกว่าถ้าคิดว่าเป็นคนนั้นก็ให้แผ่เมตตาอ่ะเราก็สวดมนต์แผ่เมตตาปรากฏว่าเสียงขูดไม่จบนะมันขูดและเร็วขึ้นกว่าเดิมรอบอะรอบของการขูดอะมันเร็วขึ้นกว่าเดิมเราก็เลยฉุนขาดคนบ้าอะไรออกไปนอกห้องแล้วตะโกนว่ามันจะอะไรกันนะกันนะอยากใช้กลัวใช่ไหมคิดว่าจะกลัวใช่ไหมมันไม่กลัวหรอกนะอยากจะได้อะไรขอโทษพี่ก็เลยตะโกนออกไปเหมือนคนบ้าตะโกนท้ากับลมพายุอ่ะ
พูดอยู่นานไหมพูดอยู่นานไหม
เออ นานจนลูกค้าเอ่อรีสอร์ทข้างๆยังได้ยินเลยอ่ะเขาก็มาถามว่าเจ้าของรีสอร์ทคนนั้นเป็นอะไรตอนเช้าตะโกนอะไรดึกแล้วอะไรเงี้ยคราวนี้คืนที่สามพี่ตั้งใจมากว่าถ้าเขาได้ยินเสียงนี้อีกพี่จะไม่สนใจละจะเป็นอะไรก็ช่างละช่างมันคืนที่สามได้ยินอีกจริงๆพี่ก็ออกไปทำเหมือนเดิมอีกคือไปตามหาแต่แฟนพี่มาล้างไว้ก่อนแล้วก็บอกให้พี่กลับกรุงเทพซะพอคือแบบเหมือนกับว่าพี่จะคุมตัวเองไม่อยู่แล้วอะคือขึ้นไปตามหาจริงๆนะพยายามจะเดินไปให้ถึงกอไผ่นั้นด้วยซึ่งมันลึกนะเข้าไปในป่าลึกเหมือนกันอืมนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่อาจจะเรียกว่าใกล้เคียงกับประสบการณ์ผีปะ
ก็จริงๆก็จริงๆผมมองว่าถ้าสมมุติว่ามีความเชื่อมันก็ก็อาจจะเป็นไปได้คือเขาอาจจะแบบเป็นความจำสุดท้ายของเขาอะไรอย่างเงี้ยป่ะก่อนที่จะทำการฆ่าตัวตายหรืออะไรอะไรประมาณนั้นคือคือเขาอะไรตามที่ทางศาสนาเขาบอกนะคือถ้าใครที่มันฆ่าตัวตายเนี่ยเขาก็จะทำเหตุการณ์ระหว่างก่อนที่จะฆ่าไปจนถึงทำกิจกรรมนั้นซ้ำๆวนไปเรื่อยทุกวันอะไรอย่างงี้ไหมที่ที่เขาบอกว่าจะฆ่าจะถ้าโดดตึกตายไอคนนี้ก็จะต้องเตรียมตัวที่จะโดดแล้วก็โดดอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันจนกระทั่งหมดอายุขัยของเขาอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อเนาะที่ทางศาสนาพุทธเขาก็เชื่อกันผมคิดว่า เป็นมีความเป็นไปได้ว่าอ่าวิญญาณตรงนี้เขาอาจจะทำกิจกรรมเนี้ยก่อนที่จะถึงเหตุการณ์
อืม
ที่เขาเขาอาจจะกำลังคิดอยู่หรือเปล่าแล้วก็ทำเหตุการณ์นี้ก่อนที่เขาจะจะไปเสียชีวิตก็เป็นไปได้ก็ผมผมมองว่าก็เป็นไปได้อะไรเงี้ย
อืม
ไหมก็เป็นก็เป็นไปได้ก็บางบางที การที่พี่อ้อได้ยินเสียงขูดเขาอาจจะไม่ได้มาหาพี่อ้อแต่เขาอาจจะขูดอันเนี้ยก่อนที่เขาจะไป ทำเหตุการณ์ฆ่าตัวตายหรือเปล่า เขาก็เลยต้องมากลับมาขูดทุกวัน
เขาเลือก เขาเลือกมาขูดบ้านพี่เนี่ยนะ
เอาก็เขามาคุยกับพี่ก่อนก่อนวันหนึ่งไง <laughs> เขาคุยกับพี่ก่อนกัน
ขูดซะเลยนี่แน่ ขูดมัน มันสำนึกผิดแล้วใช่ไหมที่ไม่ช่วย ขูดมัน
ก็
คือหลัง คืนนั้นนะพี่ไม่ได้กลับไปอีกประมาณ เดือนหนึ่งเลยนะ เดือนหนึ่งเลยอ่ะเพราะว่าน้องๆที่ร้านก็เป็นคนเฝ้าร้านให้เฝ้าไปก็กลัวไปคือฝั่งนั้นอ่ะคือ คือเด็กๆในร้านเนี่ยกลัวผีทุกคน กลัวทุกคนแล้วก็บอกว่าทำไมต้องให้ มาเฝ้าร้านตอนที่พี่ไม่อยู่ที่ร้านด้วยแล้วก็เพิ่งมีคนเสียชีวิตด้วยเขากลัวมากเลยอ่ะ เออแต่ก็อยู่กันได้อะสุดท้ายเขาก็อยู่กันได้รับปากว่าจะอยู่ให้เขาก็อยู่กันได้ ตอนทำเสม็ดก็มีเรื่องราวต่างๆที่แบบ แปลกๆเยอะแยะแต่ก็ มันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติอะนะเป็นเรื่องบ้าๆบอๆในชีวิต อ่าอือหือ
พี่อ้อเนี่ยตอนที่เราได้คุยกันพี่อ้อก็เป็นคนที่แบบโหความรู้เยอะมากแล้วเราก็ฟังเราฟังแล้วรู้สึกโห คือไม่ใช่แค่ความรู้นะเป็นเรื่องที่เรื่องทั้งคุณวุฒิทั้งอะไรทุกอย่างที่แบบว่า สามารถปรึกษา พี่อ้อได้ แล้วก็เนี่ยผมก็เชื่อว่า เดี๋ยวคลิปลอนช์ออกไปก็คงจะ ทุกคนที่สนใจก็อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ มีการรู้จักอีกหน่อยก็จะเป็นพี่อ้ออินฟลูเอนเซอร์ ใช่ไหม
คือขอเป็นคนเอาเรื่องที่ สนใจเอามาเล่าต่อให้ฟังพี่สัญญาว่าจะเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีนะให้ทุกคนได้มาฟังเรื่องที่มันสนุกแล้วก็มาฟังการแชร์ความรู้สึกของเราต่อเรื่องเล่าที่พี่เล่าระหว่างพี่กับแบงค์แล้วก็หวังว่าหลายๆคนก็ มาช่วยกันแชร์ความคิดความรู้สึกกับเรื่องเล่าที่พี่ได้ไป อ่านแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังในฐานะคนเล่าเรื่องด้วยนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันเรื่อยๆทีๆไม่หายไปไหนจากจ้ะ
ครับ แล้ว แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเนาะกว่านี้ในเรื่องของโควิดเรื่องอะไรเดี๋ยวผมเชื่อว่าอาจจะมีคลิปวิดีโอที่มีการถ่ายทำที่มันสวยสวยงามดีๆคล้ายๆเดิมกลับมาเพราะว่าเอาจริงตอนนี้ก็คงต้องอาศัยวิธีการทำคอนเทนต์ด้วยกันทำวิดีโอคอลไปก่อนหรือว่าทำแนวการ conference กันไปก่อนเพราะว่าด้วยความที่ว่า ตอนตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างหนักมากนะ ล่าสุดวันนี้นะหมื่นสี่หมื่นห้า
อืม
ต่อวัน ซึ่งจริงๆเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเพื่อนๆด้วย แล้วก็ เรียกว่าถ้าสมมุติว่าอยู่บ้านเหงาๆไม่ทำแล้วก็มานั่งฟังกัน ผมก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้อก็อาจจะ
ปิดหน้าด้วย อ่า
เดี๋ยวเราอาจจะมีการเล่า
ปิดหน้าก็ได้นะ ถ้ามันรู้สึกว่าน่ากลัวเกินไปคือแบบหน้าสดมันจะน่ากลัวมากอยู่แล้วอะนะคือเรื่องหลอนกับหน้าเนี่ยก็ก็หลอนพออยู่แล้วก็หงายหงายแล้วก็ฟังแต่เสียงก็ได้นะคะถ้าเกิดใครทน ไม่ไหวจริงๆหน้ามันโหดมากอะไรอย่างนี้ได้อยู่อ่ะ ถ้าหลุดพ้นโควิดสัญญาว่าจะไปทำที่ ตึกร้างงามวงวานจะไปเยือนนะที่ของแบงค์เนี่ย
เดี๋ยวผมจะให้ไปนั่งฟังเสียง
ซึ่งพี่อยากไปมาก
กระเบื้องโดนลม
เออ
<laughs> เอาจริงๆเนี่ยไอไออุ้ยเนี่ยเป็นเป็นผู้ช่วยผมเนี่ย
เออ
ถามว่าดึกๆกล้าขึ้นไปข้างบนไหมอุ้ย
เออ
ไม่กล้า
<laughs>
มันคือ first impression ครั้งแรกก็คือ จะไม่ขึ้นมาอีกแล้วอะไร
อุ้ยไม่อยากเห็นกระเบื้องที่มันตีหรือว่าจริงๆมันมีคนค่อยๆเปิดและปิดเปิดและปิดเปิดและปิดอุ้ยไม่อยากรู้หรอว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
คือจริงๆก็ไม่ไม่ค่อยอยากเท่าไหร่ครับคิด จินตนาการไปแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
โอเค ก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมว่าก็ฝากทุกคนทางบ้านนะที่ฟังเดี๋ยวคลิปนี้ก็
อืม
ก็อาจจะจบประมาณประมาณนี้ยังไงก็ เดี๋ยวฝากช่องทางนะ Subscribe กดไลค์กดติดตาม ช่องของเราด้วยตึกร้างงามวงศ์วานนะ
พี่ฝากไว้เท่านี้แล้วไปเจอกันคลิปหน้านะคะ